เมื่อคุณพ่อถามว่า ไอ้ลูกชายจะไปเรียนต่อที่ไหน ส่วนคุณแม่ก็ถามว่า ไอ้ลูกชายจะไปสอบเมื่อไหร่ แล้วผมก็พบคำตอบที่คุณพ่อและคุณแม่ต้องการ
ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะคะ เราก็อยากจะให้โรงเรียนที่ดีที่สุดสำหรับลูกนะคะ แล้วก็ได้มาเจอโรงเรียนตะวันชัยนะคะ ก็เลยประทับใจมาก
ได้คุยกับ ภรรยาแล้วครับก็บอกว่าอยากจะให้ลูกเนี่ยได้อยู่ในสังคมที่ดีนะครับได้มีครูดีนะครับสิ่งแวดล้อมที่ดี เพื่อนดีนะครับ แล้วก็ได้อยู่กับวิถีพุทธที่ร้อยเปอร์เซ็นต์
โรงเรียนตะวันชัยวิทยา มุ่งเน้นปลูกฝังคุณธรรม ให้นักเรียน มีวินัย มีความเคารพ และความอดทน เป็นพื้นฐานในชีวิตประจำวัน และฝึกทักษะการดำรงชีวิตให้มีความสุข เป็นเด็กเก่งและดีของสังคมประเทศชาติ นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาชีวิตเนรมิตนิสัย ผ่านความดีพื้นฐานสากล ห้า ประการ ได้แก่ ความสะอาด ระเบียบวินัย ความสุภาพเรียบร้อย ตรงต่อเวลา และมีสมาธิ
พวกเราเป็นนักเรียนรุ่นสถาปนาของโรงเรียนตะวันชัยวิทยาค่ะ สิ่งที่พวกเราได้รับจากการเรียนที่ตะวันชัยนะคะ เรามีภูมิคุ้มกันที่ดี มีวัคซีนที่สามารถแยกแยะได้ว่าสิ่งใดดี สิ่งใดไม่ดี อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำค่ะ
คุณครูและบุคลากรของโรงเรียนตะวันชัยวิทยา ตั้งแต่ผู้บริหารจนถึงแม่บ้าน ได้ผ่านการฝึกฝนเพื่อเป็นต้นแบบที่ดี และดูแลนักเรียน ประดุจพ่อครูแม่ครูที่ดูแลลูกแก้วในอุทรโรงเรียนตะวันชัยวิทยาเปิดรับสมัครนักเรียนแล้ว ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงปีที่สี่ ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด ห้า หก สาม ห้า สี่ และ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า แปด เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์